เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ
อืม
ค่ะ
มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำทินนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกร
อืม
หรือว่าชาวบ้านที่อยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับตอนนี้มีแผนที่จะก่อสร้างอยู่ระหว่างการสำรวจ
ครับ
EIA กันอยู่นะฮะผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะกรมชลประทานเขาเตรียมแผนที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำทินนะครับแก้ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำใช้ให้แก่ประชาชนครอบคลุมทั้งหมด 13 หมู่บ้านของตำบลตะเบาะและตำบลน้ำร้อนที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็จะแบ่งพื้นที่แบบนี้นะฮะเป็นพื้นที่ชลประทานฝายเดิมเนี่ยนะที่จะได้รับประโยชน์เนี่ย200 ไร่ แล้วก็ยังมีพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ ตรงนี้เยอะมากเลย 9,850 ไร่ คือเยอะมากๆนะฮะรวมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย10,050 ไร่ ครอบคลุมทั้งช่วงหน้าฝนหน้าแล้ง โครงการนี้เนี่ยเกิดจากความต้องการของชาวบ้านเองเลย ที่ต้องการให้กรมชลประทานเนี่ยเขาช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ปี 2539 ลักษณะของตัวเขื่อนเองเนี่ยจะเป็นเขื่อนหินถมแทนดินเหนียว
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีความคงทนแข็งแรงมาก มีความยาว 480 เมตร กว้าง 8 เมตร สูงถึง 40 เมตรเลยนะฮะ สร้างปิดกั้นลำน้ำทิน มีเขื่อนปิดช่องเขาต่ำความยาวอีก 57 เมตร กว้าง 8 เมตร สูง 10 เมตร อาคารระบายน้ำล้นและท่อส่งน้ำลงลำน้ำเดิมเนี่ยอยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวเขื่อน สามารถเก็บน้ำเอาไว้นะฮะได้ถึง 15.68 ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ก็มีการให้บริษัทนะครับเขาไปดำเนินการศึกษาแล้วก็จัดทำรายงานโครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมของโครงการหรือว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีรายละเอียดมาให้ได้ฟังกันนะฮะจากท่านรองอธิบดีกรมชลประทานครับ
ตอนนี้การศึกษาเราดำเนินการศึกษามาตั้งแต่ปี 2562 63 แล้วก็ 64 ถือว่าดำเนินการ ได้มาประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ 100% แล้วครับในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการลงพื้นที่หาข้อมูลสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆผลกระทบไม่ว่าเรื่องของป่าไม้เรื่องของ การประมงการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนหรือจุดที่ตั้งของการสร้างเขื่อนหรือแม้กระทั่งระบบส่งน้ำที่เราจะต้องดำเนินการตรงนี้แล้วเสร็จการศึกษาเนี่ยแล้วเสร็จปี 2564 นะครับแต่การแล้วเสร็จเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนเสนอไปยังทางสผ.ทางคณะผู้กำกับการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาปี 64 และก็อาจจะต่อเนื่องในการตรวจรายงานการคอมเมนต์การติดตามผลกระทบอย่างชัดเจนเนี่ยก็ประมาณปี 2565 ครับ
สิ่งที่ได้อย่างชัดเจนผมแยกเป็น3มิติ มิติที่1เลยนะครับ มิติแรกเลยคือมิติด้านการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เพราะว่าลักษณะของปริมาณน้ำมิติที่2ก็คือเรื่องของน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน มิตินี้น่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตในการมีน้ำประปาใช้เนี่ยอย่างชัดเจน มิติที่3ที่ได้มานี่เป็นประโยชน์ของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเรื่องความสวยงาม หรือจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวในอนาคต